สวัสดีครับ มาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาเล่นเกม Elden Ring นะครับ ซึ่งข้างล่างนี้มันต้องอ่าตีเจ้าไม้แผ่นไม้นะครับ มันจะมีวางพิงเอาไว้นะเพื่อนๆ มันใช้อะไรทุบก็ได้นะครับ มันก็จะแตกพังออกไปนะครับ เนี่ยครับเศษไม้ มันเหมือนเป็นแผ่นไม้บางๆที่ว่าเรียงกันนะครับ แล้วก็พิงผนังอยู่ เข้าไปข้างในเนี่ย มันจะมีรูให้ลงไปนะครับเพื่อนๆ ผมก็ไม่แน่ใจว่าข้างล่างจะเป็นบอสหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ซึ่งในตำแหน่งเนี่ย มันอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ ถ้ำคุก เนี่ยครับ อยู่ตรงนี้นะครับ เข้ามาในถ้ำเรื่อยๆนะครับ เนี่ยครับ ผมอยู่ตำแหน่งตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ อยู่แถวแคลิดนะครับ ก็ให้ลงไปดีๆนะครับ เพื่อนๆ ระวังข้างในนี้มันจะมีพวกคล้ายๆเป็นเป็นศพอะครับ ศพที่ว่าติดไฟพวกนี้มันจะระเบิดตัวเองได้นะครับ ให้ระวังนะครับเพื่อนๆ พลังลดเยอะนะครับ ก็ค่อยๆลงไปนะครับ <laughs> มีหนูด้วยนะครับ หนูตัวใหญ่เลย ต้องลงไปดีๆนะครับ เนี่ยครับ ลงมาเรื่อยๆ ไม่แน่ใจนะ ผมว่าน่าจะเจอบอสแหละเพื่อนๆ ใช่จริงๆด้วย นักสู้คลั่งนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเรียกก่อน เรียกเพื่อนนิดนึง เฮ้ย โอ้โห เพื่อน จัดการหน่อย หนีแล้ว เฮ้ย โดน ร้ายจริงอะเจ้านี่เนี่ย เอาไป เอาสายฟ้าไปเพื่อน เอาสายฟ้าไป เรียบร้อย สองทีตายนะครับ เป็นธุลีผู้วายชนเน่าหนอน อื้อหือ ในเจ้าตัวนี้แน่เลย ที่ว่าเป็นไอ้ครับ ธุลีชน อ่า ผู้วายชนก็คือเป็นศพนะครับ ศพเดินได้ ที่ว่ามันติดไฟ แต่ผมไม่แน่ใจว่าตัวนี้จะติดไฟหรือเปล่า อื้อหือ เน่าหนอนด้วย ไม่ใช่เป็นศพธรรมดา โอเคนะครับ สำหรับนักรบคลั่งนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆ ก็ <laughs> มันให้ขึ้นไปข้างบนนะครับ มันจะมีเส้นสีขาวๆนี้เห็นไหมครับ เอ๊ะ เดี๋ยวผมดูข้างในนี้มันคืออะไร เอ้า ริมเกรฟ อ๋อ มาโผล่ อู้ ดาบสมบัติ เอ โอ ไฮ นะครับ อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมดูในแผนที่ก่อน อ๋อ เนี่ยครับ มาโผล่ตรงนี้เลยอะ นี่ถ้ำคุกนะครับ มันเข้าเข้าถึงกันได้นะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ เราสามารถเข้าถ้ำคุกตรงนี้ก็ได้นะครับ คือถ้าเราอยากจะมาโผล่ที่ถ้ำคุกเหมือนเดิมตรงจุดที่เป็นขอพรนะครับ เราก็ไปเส้นสีขาวๆที่มันขึ้นเมื่อกี้นะครับ แต่ถ้าเราจะออกออกมาทางนี้เลย เนี่ยครับ ออกมาทางนี้เลยก็ได้นะครับ แล้วแต่ อุ้ยเดี๋ยวมันสูงเนาะ โอเค เอ้ามีของให้เก็บด้วยนะครับ ผมไปดูก่อน อ๋อ หินเปล่งแสงนะครับ อ๋อ ลงไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ลงไม่ได้ เราต้องกลับขึ้นไปข้างบนนะครับ ยังไงก็ตกลงไปก็น่าจะตาย เพราะว่าสูงนะครับ สูงมากเลย ดูเหมือนไม่สูงแต่สูงนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวกลับขึ้นไปข้างบนกันนะครับ เนี่ยครับ เส้นสีขาวๆนี้ กลับไปยังทางเข้านะครับ ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วใช่ไหมเนี่ยเพื่อน โอเค นี่นะครับ สำหรับนักสู้คลั่งนะครับ เพื่อนๆ ที่อยู่ในถ้ำคุกในแคลิดนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ เนี่ยออกมาข้างนอกเลยนะครับ ก็คือในถ้ำตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ เนี่ยครับ ทางเข้ามันอยู่ตรงนี้ อุ๊ย โอ้โห เจอพิษอีก ต้องใช้ม้านะครับ ต้องขี่ม้าอย่างเดียวเลย โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สำหรับการติดตามรับชม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้เรา ผมจัดการเจ้านักสู้คลั่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ในคุก ในถ้ำคุกแคลิดยังไงเพื่อนๆก็มาเก็บของได้นะครับ แล้วก็ทำตามที่ผมบอกนะครับ ทางเข้ามันจะอยู่หลังแผ่นไม้นะครับ มันวางพิงอยู่ที่ผนังนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับเพื่อนๆ